เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสี่นาฬิกาสองนาทีที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสัตวัฒน์เผยผลสอบปมตำรวจไม่แย้งคำสั่งอัยการกรณีสั่งไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยาพบว่ามีคนทำผิดอุบตอบในรายละเอียด สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีเสรีพิศุทธ์ขอบคุณทุกคะแนนเสียงของชาวปากน้ำยืนยันพรรคจะทำงานในพื้นที่ให้มากขึ้นย้ำจะจัดการกับการทุจริตเลือกตั้งแน่นอน สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีพุทธิพงษ์เตือนม็อบทำได้เป็นสิทธิ์แต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นแนะระวังใช้โซเชียลมีเดียบิดเบือนเชื่อไม่มีการปะทะของสองฝ่ายปัดโยงกปปส สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพลโทคงชีพเผยนายกรัฐมนตรีขอบคุณและให้กำลังใจทุกฝ่ายกวาดล้างยาเสพติดอย่างต่อเนื่องกำชับขยายผลทำลายขบวนการเครือข่ายยาเสพติดทั้งระบบล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีทหารกองกำลังผาเมืองลาดตระเวนสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนยึดยาบ้า สามแสน เม็ดในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup